มีแต่คนบอกผมว่าผมเนี่ยร้อยนี่ครับ
โอ้ และต้องขอขอบคุณนะครับที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ
ลอยมากเลย
ร้อยมาก
อุ้ยมีความสุขอ่ะ
นี่เขาเหมือนไปเที่ยวบางปูเนาะ
ชื่อเพลงโซดอย่างแรง
ผมไปพูดอย่างนี้กับเมียผมนะโซดอย่างแรง
เมียทำไง
ยกซด เข้าใจว่าซดอย่างแรง เอาวันนี้
ปรึกษาอะไรอย่างได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ผมเครียดมาก
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
ผมแต่ผมทำงานมาแล้วด้วย
ครับ
เมื่อเช้าขึ้นสองขีด
เฮ้ยขึ้นสองขีด
เหรอขึ้นสองขีดเหรอคะ
ครับเติมห้าร้อยขึ้นสองขีดเมื่อเช้า
ผมผมกลับบ้านก่อนนะ
นี่คุณเล่นอย่างนี้อ่ะเล่นอย่างนี้นี่โชคดีนะผมกินยาแก้โรคหัวใจไว้ไม่งั้นผมหัวใจวายเลยนะเนี่ยคุณเล่นขนาดนี้
พอจะเล่นต่อจากน้องเห็นแบบนี้เลยไม่กล้าเล่นต่อเลย
เล่นใหญ่มาก
ชื่อค่ายเพลงของคุณบลิวคุณจะเอาอะไร
ร้อยนี้ร้อยนี้
ร้อย
ร้อย
ร้อยนี้
แปลว่าอะไรอ่ะ
อร่อยครับ
อ๋อร้อย
อร่อยอ่ะอะไรตั้งค่ายนี้เนี่ยเพราะว่ามีแต่คนบอกผมว่าผมเนี่ยร้อยนี่ครับ
โอ้
ไม่เชื่อต้องทดลองดูว่าจริงไหม
พี่จะทนลีลาผมได้หรือเปล่า
ต้องห้ามหน่อยนะ
เพื่อความปลอดภัย
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้โห และต้องขอขอบคุณนะครับที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับโพลีเดนนะฮะ
ลอยมากเลย
ร้อยมาก
ขอโทษนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เนี้ยถือว่าเป็นการเรียกคะแนนล่วงหน้าหรือเปล่าอ่ะ
โอ้อาจจะเป็นไปได้นะ
ทำไงดีอ่ะ
ตอนนี้ก็เหลือแค่อัพแปะโอเคไหม
พี่ขอแล้วกันทัพทีมช่วยอาแปะเขานิดหนึ่งมานี่มามามาลงมา ไป
โอ้ยอย่างนี้ต้องป้า มีความสุขอ่ะ
เดี๋ยว
ตายตายน่ารักนะน่ารัก
มีความสุขใช่ไหม
นี่จริงๆนี่เขาเหมือนไปเที่ยวบางปูเนาะ
แปะขับที่พอแหมให้ยึดเอาใหญ่แปะ
พี่พี่ชมพูนี่ตะกี้ท่านี่ผมจำได้เลยนะ
ยังไง
เหมือนกับตอนที่ผมเคยไปเที่ยวที่สิบหกดาหลิงเลย
ท่านี้เหรอ
อ๋อเมื่อก่อน
ต้องเป็นท่านี้
โอ้มันเป็นบาร์ละมงแถวเพชรบุรีตัดใหม่โอ้สิบหกดาหลิงนี่แกแกมาโอ้โหแกร้องไปเรื่อย
ๆเห็นภาพเลยอ่ะ
ล่าสุดก็คือแบบนะนี่เลยอย่างที่บอกไปว่าน้องเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้ชื่อเพลงโซดอย่างแรงเป็นแบบภาษาใต้ๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
แรง
ใช่ค่ะ
คือโสดมากใช่ไหม
โสดมาก
โสดอย่างแรงผมไปพูดอย่างนี้กับเมียผมนะโสดอย่างแรง
เมียทำไง
ยกซด เข้าใจว่าซดอย่างแรงก็เลย
ใครเป็นคนยก
ผมไง
ยก
ซดอย่างแรง
ซดอย่างแรง
โอ้โห
อย่างแรง
ยกอะไร
เคยเห็นสะพานโค้งไหม เนี่ยก็ส่งมาก็ต้องเล่นน่ะ มาลัยไฟเตอร์